ลูกมันก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดเพราะว่าอะไรเราไปจับปลาในวัยเจริญพันธุ์ของมันนะคะเพราะฉะนั้นแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะไม่ใช่แบบติดป้ายหรือไปรณรงค์อย่างเดียวจะต้องทำ ทุกภาคส่วนตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนนะคะอย่างบางทีเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จะแบบสร้างกิจกรรมปลูกป่าอะไรอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างครูเนี่ยเป็นครูครูก็ต้องสอนครูก็ต้องให้ความรู้เห็นไหมคะในการศึกษาของอาชีวะเขาก็เลยเพิ่มหลักสูตรเข้าไปใช่ไหมแล้วเป็นวิชาบังคับที่นักเรียนจะต้องเรียนเห็นไหมคะเพราะอะไรอีกหน่อยนักเรียนเติบโตไปไปอยู่ในองค์กรไปอยู่ในสำนักงานไปอยู่ในออฟฟิศก็ต้องช่วยประหยัดพลังงานแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมรอบๆองค์กรของนักเรียนเนี่ยให้มันดีนะคะอันดับแรกเลยก็คือควบคุมการเพิ่มของประชากรนะคะอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะถ้าประชากรมันเยอะแล้วการศึกษาเข้าไม่ถึงเนี่ยเขาไม่มีความรู้รู้เท่าไม่ถึงการเขาก็อาจจะไปทำอะไรที่มันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเอาทรัพยากรมาใช้อย่างผิดวิธีนะคะ นอกจากนี้ก็ต้องใช้ทรัพยากรอย่างถูกหลักอนุรักษ์วิทยาก็คือใช้อย่างสมเหตุสมผลใช่ไหมคะเก็บรักษาสงวนซ่อมแซมพัฒนากำจัดของเสีย นะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเรารู้ว่าป่าไม้เนี่ยสัตว์ป่าแหล่งน้ำอากาศมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนเราใช่ไหมคะเราก็ต้องดำรงชีวิตด้วยวิถีแห่งความพอเพียงใช่ไหมคะดำรงชีวิตด้วยวิถีแห่งความพอเพียงยังไงอย่างเช่น หุงข้าว หุงข้าวเนี่ยก็ดูคนในบ้านมีกี่คนใช่ไหมคะ3 คนกินคนละกระป๋องใช่ไหมลูก กินเช้ากินกลางวันกินเย็นพอไหมไม่เหลือให้น้องหมาน้องแมวไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าหุงแล้วก็เหลือแล้วก็ไม่ค่อยมากินกันนะคะมันก็สูญเสียพลังงานไฟฟ้าแก๊สหุงต้มที่เอามาทำกับข้าวใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เหลือของเสียเป็นขยะเน่าเหม็นทิ้งไว้ในสิ่งแวดล้อมอีกนะคะหรืออย่างเช่น บางคนน่ะที่บ้านมีรถนะมีรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเขาไปตรงนี้ใกล้ๆเขาก็เป็นไงลูกเดินไปขี่จักรยานไปแบบเนี้ยก็คือถือว่าพอเพียงแหละนะคะ ปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษานะคะอาจจะไม่ใช่วันสิ่งแวดล้อมโลกอย่างเดียวหรือวันสิ่งแวดล้อมไทยอาจจะทำทุกวันแต่ถามว่าทำไมเขาจะต้องมีวันพวกนี้ด้วยก็คือเป็นการสร้างกระแสใช่ไหมคะอินฟลูเอนเซอร์อย่างสมมุตินักเรียนเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเลยมีผู้ติดตามในอะไรลูกใน Facebook ใน TikTok เยอะอย่างเงี้ยลองนักเรียนเนี่ยลง story content บอกวันนี้เราไปอะไรเนี่ยเราไปปลูกป่าเราไปเดินป่า ใช่ไหมคะเราไปบำเพ็ญประโยชน์ไปพัฒนาสิ่งแวดล้อมเฮ้ยวันนี้เราสะพายกระเป๋าถุงผ้าที่ทำขึ้นมาเองเพ้นลวดลายขึ้นมาเอง อย่างเงี้ยนักเรียนเป็นอินฟลูเอนเซอร์และก็คือโน้มน้าวจิตใจหรือว่าดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยมาทำตามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้อะไรคะให้ดาราให้ เซเลบอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยกันนะคะแบบว่าเราชอบคนนี้เราปลื้มเขามากเลยเราจะได้แบบทำตามแต่อย่างครูสอนเนี่ยนักเรียนแบบไม่สนใจหรอกครูเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเดียวก็คือมีเกรดมาโน้มน้าวจิตใจของนักเรียนเท่านั้นแต่มันยั่งยืนไหมไม่ยั่งยืนหรอกถ้าสมมุติตัวนักเรียนไม่ได้รักหรือว่าไม่ได้ชอบในวิชานี้มากมายเท่าไหร่นักเรียนก็ทำเพื่ออะไรคะทำเพื่อผลการเรียนเสร็จแล้วจบหลังจากนั้นนักเรียนก็ทิ้งขยะต่อเปิดไฟทิ้งไว้ต่ออะไรแบบนี้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ อย่างบางคนเขาก็ ชอบแต่งกลอนเนาะ ตัดสติกเกอร์ไปแปะบนฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็เอาไปแปะในที่แบบสาธารณะอันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ช่างไฟฟ้าของพวกเธอตอนนี้เขาก็จบไปนานแล้วนะคะเขาก็ ใช่ไหม ทำกิจกรรมตรงนี้เห็นไหมเพ้นถุงผ้า สมัยก่อนเราสามารถจัดกิจกรรมได้เนาะเพ้นถุงผ้า ทุกอันเอามา โชว์หมดเลยเสร็จแล้วก็ติดหมายเลขเห็นไหมคะติดหมายเลขแจกกระดาษให้นักเรียนคนละใบเธอชอบหมายเลขไหนล่ะโหวตซิรณรงค์วิถีประชาธิปไตยอีกใช่ไหมคะ บางคนก็เขียนข้อความ Save Earth Save World โลกไม่ร้อนค่ะเราปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยทำสวยนะคะสวยมากกว่าที่ครูแบบคิดไว้อีกเพราะฉะนั้นจริงๆศักยภาพนักเรียนเนี่ย มีมากถ้ามีเวทีมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนจะได้แสดงออกนะคะ เห็นไหมบางช่างเชื่อมก็เอาเศษเหล็กจากในอะไรคะ จากโรงงานจากช็อปเนี่ยมาประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะเขาอาจจะยังลงสีไม่สวยแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเขาก็จะมีวิธีการใช่ไหมคะมีวิธีคิดแล้วก็ดัดแปลงมีความคิดสร้างสรรค์อาจจะเป็นช่องทางเพิ่มรายได้ให้ก็ได้นะคะตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำในวันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะเนี่ย คราวนี้เห็นไหมคะนักเรียนพอจะรู้แล้วเยาวชนเนี่ยก็ทำได้เนาะคราวนี้พอเติบโตไปเนี่ยก็ไปพัฒนาใช่ไหมจบไปเป็นช่างไฟฟ้าเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการจัดการพลังงานในองค์กรของนักเรียน ก็จะต้องเข้าไปร่วมมือกับคนอื่นๆทั้งในระดับลูกน้องของนักเรียนในระดับหัวหน้าในระดับสูงขึ้นไปก็ต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังใช่ไหมคะเขาเรียกว่า ทำกิจกรรมอะไรแล้วเนี่ยมันมีดูซิว่ามันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหมนะคะดูตั้งแต่เขาเรียกอะไรต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ ไปดูซิว่ามันมีผลกระทบต่อใครหรือไม่อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนาควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ก็เรียกว่านิเวศพัฒนาหรือ Eco Development นั่นเองเห็นไหมจะต้องมีการประเมินผลกระทบด้วยซึ่งการประเมินก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเนาะอย่างเช่น ง่ายๆก่อนนักเรียนจะไปต่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นักเรียนต้องไปที่ไหนก่อนลูก ไปตรวจอะไรก่อนลูก ไปตรวจอะไรคะ
ตรวจสภาพรถครับ
ไปตรวจสภาพรถที่ตรอใช่ไหมคะตรวจสภาพรถดูไปดูซิว่าควันดำไหมเสียงดังไหมเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่า สถานประกอบการที่ทำการตรวจเนี่ยเขาไม่ซื่อสัตย์ ควันดำนะเสียงก็ดังแต่เขาก็ทำไมลูกเขียนไปว่าไม่มีควันดำอย่างเงี้ยเสียงไม่ดังอะไรแบบเนี้ยเสร็จแล้วเป็นไงคะ มันก็เลยกลายเป็น แบบการรับสินบนการรับอะไรแบบเนี้ยซึ่งประเทศเรามันก็จะเป็นไงมันก็ มีรถควันดำปุบปีเลยแล้วก็เสียงดังขับไปตรงไหน และที่สำคัญไปผ่านโรงพยาบาลโรงเรียนซึ่งมีเด็กเล็กๆแล้วก็เสียงดังอย่างเงี้ยมันก็เป็นไงคะมันก็ทำให้ไปรบกวนคนอื่นเขาใช่ไหมคะอย่างการสร้างสนามบินท่าเรือโรงงานขนาดใหญ่อันเนี้ยนะคะเดี๋ยวในบทที่6นักเรียนจะได้รู้นะคะว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องตรวจเห็นไหมกำหนดแผนใช้ทรัพยากรอย่างชัดเจนมีมาตรการควบคุมของเสียอย่างจริงจังใช่ไหมคะ นี่เพชรละมาแล้วนะ เข้าเลทนะคะมาช้ายังดีกว่าไม่มาเด้อ นะ อ้าว คราวนี้ <coughs> มาดูในระดับสากลเนี่ย การจัดการเขาก็จะมีองค์กรการค้าโลกนะคะที่เขาปรับปรุงมาตรฐานสากลเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่ามีแค่มอก.มาตรฐานอุตสาหกรรมเป็นมาตรฐานที่แบบระบบการบริหารงานอุตสาหกรรมสินค้าเป้าหมายหลัก แค่ให้ลูกค้าพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ในบริการเท่านั้นแต่ละเลยอะไรคะละเลยการคำนึงถึงผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมเขาก็เลยบอกว่ามาตรฐาน ISO 9000 ไม่พอและต้องมีมาตรฐานสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะเขาเรียกว่ามาตรฐาน ISO 14000 ซึ่งมันจะมีหลายระดับนะคะหลายส่วนถ้าสมมุติว่าโรงงานไหนหรือสินค้าไหนเนี่ยที่มีมาตรฐานทั้งมอก.ตัวชิ้นงานเองการบริการเองก็ดีอย่างเช่นนักเรียนอาจจะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปที่แบงก์ธนาคารใช่ไหมคะ ก็จะมีอะไรลูก มีแบบกระดาษให้เราไปกดกดกด อย่างนั้นแล้วก็คือบัตรคิวใช่ไหมคะจะได้ไม่ต้องไปแออัดกันอยู่แต่เขาบอกว่าสิ้นเปลืองกระดาษแต่ถ้าสมมุตินักเรียนไปกดอะไรลูกไปกดเป็นเบอร์โทรศัพท์แทนใช่ไหมคะไม่ต้องมีกระดาษออกมานะคะซึ่งเป็นสิ้นเปลืองไหนจะหมึกไหนจะกระดาษแล้วเสร็จแล้วพอถึงคิวนักเรียนมันก็แจ้งเตือน ในโทรศัพท์ของนักเรียนเป็นเมสเสจมาอะไรแบบนี้อย่างนี้ก็ถือว่าช่วยประหยัดกระดาษแหละใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะโหเห็นคิวยาวไปเดินช้อปปิ้งก่อนจะได้ไม่เข้าไปแออัดกันอยู่ในธนาคารซึ่งพอเข้าไปอยู่กันเยอะๆมีความร้อนเกิดขึ้นคนเยอะก็เริ่มร้อนแอร์ก็เริ่มทำงานเป็นไงแล้วลูกทำงานหนักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีมาตรฐาน ISO 14000 ขึ้นมาด้วยมันก็ช่วยลดต้นทุนในระยะยาวใช่ไหมเพิ่มโอกาสในการค้าจูงใจให้คนมาที่นี่องค์กรนี่เขาดีบริหารจัดการดีใช่ไหมคะภาพพจน์มันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเครื่องหมายด้วย บางคนแบบชอบเครื่องหมายอย่างเช่น ฉันมาเข้าอบรมแล้วจริงๆเนี่ยเราได้ความรู้ไปอบรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฉันได้ความรู้นะแต่บางคนบอกว่าช่วยมีเกียรติบัตรให้ฉันหน่อยไหมฉันอยากจะโชว์ว่าฉัน ได้อบรมตรงนี้มานะคะก็เป็นเครื่องหมายรับรองหน่อยว่ามีความรู้นะมีระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยองค์กรมีป้ายไปติดปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่ามันภาพลักษณ์มันก็ดีขึ้นเหมือนวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ก็มีป้ายสถานศึกษารางวัลพระราชทานอยู่ที่หน้าวิไลเขาก็จะเป็นการการันตีใช่ไหมคะพ่อแม่ พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยผู้ปกครองก็อยากจะส่งลูกมาเรียนอะไรแบบนั้นนะคะ คราวนี้ก็จบบทเนาะอันนี้ก็จะเป็นที่108วิธีการอนุรักษ์พลังงานอนุรักษ์น้ำเขาเรียกอะไรประหยัดไฟฟ้าประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำประหยัดพลังงานด้านอื่นๆอันนี้ครูก็ บอกไปแล้วใช่ไหมคะซึ่งนักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดมาแล้ว คราวนี้ตามที่บอกตะกี้นี้นะคะก็จะมีแบบฝึกหัดวันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อ7ถึงข้อ10นะคะเดี๋ยวนักเรียนก็ทำมาเนาะเดี๋ยวนักเรียนก็ทำตรงนี้มาแล้วเตรียมคิดแคปชั่นไว้แล้วหรือยังนะคะเดี๋ยวจะต้อง คิดแคปชั่นไปโพสต์ลงในโซเชียลแล้วก็มีรูปนักเรียนด้วยแล้วก็ส่งมาให้ครูนะคะจะต้องส่งมาให้ครูแคปหน้าจอส่งมาให้ครูนะคะ วันนี้มาดูแบบฝึกหัด ท้ายบทนะคะแบบฝึกหัดท้ายบท ถามใครคนนั้นต้องตอบนะ การผลิตและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดคือความหมายของข้อใดคือความหมายของข้อใด
งองูครับ
อันนี้ตอบเองเลยค่ะลิศ ขาประจำ งองูเหรอคะ การผลิตและใช้พลังงานนะพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดคือความหมายของข้อใด
คอควายครับ
ให้แก้ตัว
คอควายครับคอควายครับ
คำตอบก็คือ
คอควายครับ
ก
ควายครับ
อไก่ลูกการอนุรักษ์พลังงานนะคะข้อกอไก่นะคะ
เกินไปผิดหมดแล้ว ไม่อ่านโจทย์ให้ดี
<laughs> เนี่ยโจทย์ละเอียด
ว้าย
ไม่เป็นไรก็ ตอบมาดีแล้วนะคะจะได้แบบเวลาเรียนจะได้ไม่หลับนะคะข้อ1ตอบกอไก่เด้อกากบาทเลยต่อไปข้อ2ทุกข้อต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องมีการอนุรักษ์พลังงานแต่ว่ายกเว้นข้อไหน ยกเว้นข้อไหน ยกเว้นข้อไหน สุภวิทย์เจริญสวัสดิ์
ไก่ครับ
คอควายครับ
อลิศตอบคอควายสุภวิทย์เจริญสวัสดิ์ตอบครูสิ ฟังอยู่เปล่า
ฟังอยู่ครับคอควายเหมือนกันครับ
คอควายเหมือนกันนะคะเขาบอกถ้าเรามีเทคโนโลยีในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเช่นหมายความว่าซื้อโทรศัพท์มือถือมาเครื่องนึงเนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่แบบโอ้โหชาร์จไปวันหนึ่งอะแล้วใช้ไปเฮ้อ3 วันนะไม่หมดเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเรามีเทคโนโลยีที่ดีมันก็ช่วยประหยัดไฟฟ้าใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีถ้าดีมันก็จะไม่ใช่สาเหตุที่เราต้องอนุรักษ์พลังงานนะคะ ตอบข้อ คอควาย ต่อไปข้อ3นะคะการอนุรักษ์พลังงานจะเกิดผลสัมฤทธิ์หรือไม่นั้น
งองูครับ
ขึ้นอยู่กับใคร
ประชาชนทุกคนครับ
ประชาชนทุกคนถูกต้อง ฮาริสไม่เปิดโอกาสให้เพื่อนตอบบ้างเลยนะ แต่ก็ตอบมาดีแล้ว <laughs> ตอบงองูนะคะข้อ 3
ต่อปั้นต่อปั้นข้อสี่
ข้อ4กิจกรรมภาคส่วนใด ที่สิ้นเปลืองและมีการสูญเสียพลังงานน้อยที่สุดบางคนอ่านโจทย์ไม่สุด ตอบข้อไหนณัฐภูมิทาบายา
มาจำได้อ่า
มันไม่มีสมองก็รู้อ่ะ
ข้อไหนลูก
เฮ้ยพูดมากว่ะ
พีรพัฒน์ก็อยากตอบ น้อยสุดคือ
ก็ขอไข่ครับ
ขอไข่ถูกต้องขอไข่ถูกต้อง
ถ้ามึงตอบผิดไม่ต้องเรียนอะไรปั้นไอ้ที่
ไว้ ไว้กูตอบถูกนะ
ขอไข่ภาคเกษตรกรรมคือน้อยที่สุดในบรรดา4ข้อนี้ลูกน้อยสุดนะคะ
มึงตอบผิดอ่ะ
ข้อ5การนำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำเช่นขวดน้ำดื่มพลาสติกเอามาทำเสื้อชูชีพอีตอนน้ำท่วมอะค่ะต้องลอยคอออกมาจากบ้านนะคะมาอยู่ที่อะไรลูกมาอยู่ที่ศูนย์อพยพ เขาเรียกว่า
จักรพงศ์ตอบครับ
รีอะไรคะ
จักรพงศ์ครับ
รีไซเคิล
จักร
รีไซเคิล
ดีครับ
พงศ์มาเปล่าจักรพงศ์อยากตอบ
อ่ะฮะฮะ
ไอ้ห้องงานคิดออกไหมเนี่ยรีไซเคิลไหนวะ
จักรพงศ์ช่วยตอบหน่อย รีอะไร ถ้านำสิ่งของที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำใช้ซ้ำ
ไอโอ๊กอ่านออกมาละ
เรียกว่ารีอะไรลูก
คอควายป่ะครับโอ้ยว่า
จักรพงศ์บอกว่า reduce ไม่ถูก reduce เนี่ยแปลว่าลดการใช้อย่างเช่นเธอไม่ใช้กล่องโฟมเธอหิ้วปิ่นโตหรือสะพายย่ามหรือสะพายถุงผ้าไปที่ร้านสะดวกซื้ออย่างนั้นนะเรียกว่านักเรียนนะ reduce ลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟม
กอไก่ครับ
งองูป่ะครับ
เพื่อนบอกว่ากอไก่ reuse ถูกต้องลูกใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เรียกว่า
อะไรอ่ะ ไออาร์มตอบอะไรอ่ะ
reuse use แปลว่าใช้นะคะแต่ถ้า refill refill คือใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดเติมใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดเติมหรือไปกินพิซซ่าเขาบอกเอาโค้ก refill ไหมอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าเติมได้ไม่อั้นอะไรแบบนั้นส่วน recycle เนี่ยอย่างสมมติครูบอกว่าเอากระดาษเอามาฉีกฉีกฉีกแล้วก็ปั่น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 แล้วก็ทำเป็นเยื่อกระดาษขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะเอาตะแกรงช้อนขึ้นมาครูจะทำเป็นกระดาษขึ้นมาใหม่สวยงามเอาไปทำแบบอะไรไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอย่างเงี้ยเรียกว่ารีไซเคิลแต่หรือถ้าสมมุติว่า เอา ขวดพลาสติกเก็บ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 มาแล้วก็เอามาหลอมใหม่แล้วก็เอามาขึ้นรูปเป็นขวดถ้วยถังกะละมังอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ารีไซเคิลลูก นะคะเพราะฉะนั้นข้อ5ตอบกอไก่นะข้อ5ตอบกอไก่ ในจักรพงศ์ <laughs> ต่อไปข้อ6การสงวน อนุรักษ์ พัฒนาใช้ประโยชน์คือแนวคิดในการดำเนินกิจกรรมใดลูก พิษณุมั่นใจตอบสิ ไปไหนแล้ว
อะไรนะครับ อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ ตอบข้ออะไรลูก พิษณุโปรไฟล์เป็นรูปแมว ตอบข้ออะไรลูกพิษณุ ตอบอะไรลูก
งองูครับงองูครับ
ข้ององูเหรอคะ ตอบข้อขอไข่นะคะสงวนอนุรักษ์พัฒนาใช้ประโยชน์คือแนวคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะแนวคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อม ข้อใดต่อไปนี้ที่ไม่สามารถใช้เป็นแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน อันไหนไม่ยั่งยืน อันไหนไม่ยั่งยืนทิศตะวันทิศตะวันตอบครูหน่อย ทิศตะวันบุญเกต ทิศตะวันหลับไปยัง
ครับ ครับ
งองูป่ะครับ
ทิตวันบอกว่าตอบงองูเหรอ ไม่สามารถใช้เป็นแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน ข้ององูเนี่ยยั่งยืนที่สุดแล้วสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่ประชาชนอ่ะให้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งทิตวันตอบข้ออะไรลูก ไม่สามารถใช้เป็นแนวทางจัดการสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน ข้อไหนลูก ข้อไหนคะ
คอควายป่ะ
คอควายขึ้นราคาสินค้าอย่างถามว่าขึ้นหมูกิโล300ถามว่ายังกินไหมก็ยังต้องซื้อมากินแม่ค้าก็ยังต้องไปซื้อมาผัดข้าวกะเพราหมูขึ้นราคาน้ำมันเราก็ต้องขับรถเราก็ต้องเดินทางกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่วิธีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่อย่างยั่งยืนเลยนะคะข้อ8การพัฒนาควบคู่กับการอนุรักษ์เป็นแนวคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อมตามหลักการข้อใดปนัดดา
ครับ
ตอบบ้าง ข้ออะไรลูก
ขอไข่ปะครับ
ขอไข่นิเวศพัฒนาถูกต้องนะคะนิเวศพัฒนา Eco Development นั่นเองขอไข่นะคะ ข้อ9ข้อใดไม่เกี่ยวข้อง กับ กิจกรรมการจัดการสิ่งแวดล้อม ธีรพัฒน์รอดตาม ธีรพัฒน์รอดตามตอบมั่ง อันไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อม ธีรพัฒน์รอดตามไปไหนแล้ว ใครอยากตอบตอบเลยข้อ9
กอไก่ป่ะครับ
ธีรพัฒน์รอดตาม
จักรพงศ์อยากตอบครับ
ยังอยู่ กอไก่ลูก ISO 9000 ลูกถูกต้องนะคะอันนี้มันไม่เกี่ยวเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมการบริการนะคะ ธีรพัฒน์รอดตามเด้อ ต่อไปข้อ10อันนี้ง่ายวันที่5มิถุนายน และวันที่4ธันวาคมของทุกปี ตอบข้ออะไรณัฐภูมิ
เอ้า ตอบแล้วอาจารย์
อ้าวเธอตอบมาแล้วเหรอ
ครับผมเคยตอบแล้วอะ
งองู
บอกมันตอบใหม่ได้ครับ
ตอบข้ออะไรณัฐภูมิตอบข้ออะไร
ผมตอบข้อ ข้อห้ามั้งอาจารย์
อ๋อ ข้อนั้นข้อ10
ภูเนตร
ครูถามอนนทิพัฒน์ละกัน
ครับ
ตอบข้ออะไรลูกข้อ10
แบบนะครับ
5 มิยอและ4 ทคของทุกปี มีความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรตามลำดับ ข้อนี้ง่ายสุด
คอควายครับ
ใช่คอควายครับ
ไม่ถูกคอควายไม่ถูก
ขอไข่
ไม่ถูก เดาสองรอบผิด
งองู
ตอบข้ององูตอบข้ององู5 มิยอวันสิ่งแวดล้อมโลก4 ธันวาคมก่อนวันเกิดวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่9 1วันน่ะเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะ คราวนี้ หยุดการแชร์หน้าจอกลับมาที่งานของเราตามที่ครูบอกไว้ว่า วันนี้นักเรียนจะต้องคิดแคปชั่น นะคะ ขึ้นมา ใครอยากจะแบบนำเสนอคิดแคปชั่นสักหนึ่งซิงเกิลซิ
ณัฐภูมิครับ
ณัฐภูมิในฮาริสบอกว่าณัฐภูมิ
เหี้ย กูพูดไม่ทัน
นั่นแหละคือเราอะไม่เราก็จะเสนอชื่อเพื่อน ณัฐภูมิไหนๆเพื่อนก็ให้เกียรติเธอ
โอ้โห
ในการที่แบบนำเสนอเอาเปิดกล้องให้ครูดูหน่อยซิครูอยากเห็นหน้าณัฐภูมิสมมติเราลองคิดแคปชั่นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปโพสต์ลงใน Facebook ใน TikTok ก็ได้นะคะหรือใน IG หรือใน Twitter ก็ได้ไหนก็ได้ของนักเรียนนะคะแล้วก็มีแคปชั่นในการที่จะเชิญชวนให้เพื่อนมา อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอะไรก็ได้สักหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอส่งงานครูในวันนี้อ่ะลองยกตัวอย่างให้เพื่อนสิคะณัฐภูมิ
คนอื่นผิดตั้งเยอะ
เปิดกล้องก่อนอันดับแรก
ครับ
ณัฐภูมิตอนนี้เห็นเพดานและหลอดไฟ หน้าตาเธอเป็นเด็กเนิร์ดนี่หว่าเนาะในณัฐภูมิ
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
ใส่วงใส่แว่น ไหนลองสักหนึ่งซิงเกิลสิคะ
การทิ้งขยะที่ถูกที่คือการกระทำที่ดีเพื่อสังคมครับ
ใช่แล้วเธอ
ไอ้กูจองนะใครอยากเอาไปนะเฮ้ย
ตรงถังขยะ
แล้วพูดอะแล้วตัวเองทำเปล่าพูด
เบิร์ดเน็ตไว้เนี่ยเราอะเบิร์ดเน็ตไว้
มาละหนึ่งซิงเกิลการทิ้งขยะให้ถูกที่
อาจารย์ครับ
เป็นมารยาทที่ดีทางสังคม
อาจารย์ครับไอ้ฮาริสไอ้พีรพัฒน์ไอ้จักรพงษ์ไอ้ภูเน่เนี่ยอาจารย์ให้มาเสนอให้หมดเลย
เพื่อน ฮาริสจักรพงษ์
เมื่อกี้เขาบอกคนเดียวเขาบอกคนเดียวอาจารย์บอกแค่เรา
พีรพัฒน์
สะท้อน
สักหนึ่งสักหนึ่ง
ไม่พร้อมครับเข้าห้องน้ำอยู่ครับ
เดี๋ยวไม่พร้อมณัฐภูมิ
ครับ
ณัฐภูมิไปแล้ว
จักรพงศ์ครับ
อาจักรพงศ์หรือใครคิดออกตอนนี้แต่เพื่อนไม่เรียกชื่อเราก็ได้นะคะ นักเรียนทุกคนมีเสรีภาพและตอนเนี้ยในการนำเสนอ
เฮ้ยเอาห้องห้ามึงตี้เอาหกอย่างเดียวได้ไงเรา
มีคะแนนด้วยลูก อะใครดีไม่ค่อยออกเสียงกับเขาเลย รัตนากรเจียมพลับ รัตนากร
ครับผมครับผม
สักหน่อยสักหน่อยลูก รัตนากรเปิดกล้องลูก เอาคำคมอะไรดี เดี๋ยววันนี้จะโพสต์และ เพื่อนต้อง
มีดเนี่ยโหมีด
ดังๆลูก
หา